สุนธิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นาเสียน ท่านนายกเสือ ท่าน ผู้ใหญ่บ้าน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกท่าน และท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานนะครับ ตลอดจนท่านสมาชิก อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ของทั้งอำเภอเมืองและอำเภอศรีสวัสดิ์ ตลอดจนท่านผู้เข้าร่วมสัมมนา ท่านวิทยากรและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา เรื่อง การดำเนินวิถีชีวิตใหม่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของคณะกรรมาธิการ การทหาร ในวันนี้ คณะกรรมาธิการ การทหาร ถือเป็น เครื่องมือ หรือว่ากลไกอย่างหนึ่งใน ขบวนการนิติบัญญัติ นะครับ หรือว่าของสภาผู้แทนนั่นเอง นะครับ โดยเฉพาะในงานด้านความมั่นคง ของประเทศ ซึ่งจำเป็นที่จะต้อง ให้ความสนใจ และช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจาก ปัญหาการโรคการเกิดโรคระบาดที่เรียกว่า โควิด สิบเก้า ในโอกาสนี้ รวมทั้ง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศเมียนมา เราเองนั้น ก็มีสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาด ถือว่าเป็น โดยประมาณแล้วหนึ่งในยี่สิบของประเทศนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ น่าห่วงเป็นอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกัน ปัญหา ในพื้นที่ ที่พี่น้องประชาชน จะต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบันก็ได้แก่เกี่ยวกับเรื่องของ ช้างป่านะครับ จากที่เราทราบกัน อยู่ทุกวันนี้แล้วว่าพี่น้องในเขตของ อำเภอศรีสวัสดิ์และก็อำเภอเมืองตอนบนก็คือตำบลช่องสะเดาตำบลบางด้ง เราจะต้องเผชิญกับปัญหาช้างป่าที่ออกจากป่าผ่าน ลงมาเพื่อที่จะไปหากินหรือว่าลงแม่น้ำก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็หาแนวทางในการที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับ นี่เป็นเป็นเรื่องสำคัญ และปัญหาที่สำคัญที่ผมคิดว่า พี่น้องทุกคน ให้ความสนใจก็คือ ปัญหาการทับซ้อนของ พื้นที่อุทยานกับที่ดินทำกินของพี่น้องเรานะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหามานาน เราเองเราก็ต้องการหาความชัดเจน หากติกาให้ได้ว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไร เราจะแบ่งที่เพื่อทำมาหากิน แล้วก็อนุรักษ์เอาไว้อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ ผมเองในฐานะที่เป็น คนจังหวัดกาญจนบุรีโดยกำเนิด แล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้ปัญหานี้มานาน ก็ต้องการให้เกิดความชัดเจนอีกเช่นกัน เมื่อเกิดความชัดเจนขึ้นมาว่าเรามีข้อยุติอย่างไร และเราเห็นว่าแนวทางที่จะแก้ไขเพิ่มเติมจะมีอย่างไรนั้น เราก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ อันนี้ก็ขอเรียนให้ ทุกท่าน ได้ทราบนะครับ ดังนั้นคณะกรรมาธิการการทหารจึงได้มีมติเพื่อที่จะจัดโครงการสัมมนาในเรื่องดังกล่าว คือเรื่องของการดำเนินวิถีชีวิตใหม่ หรือว่า Newnormal เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสพบปะสนทนากับ เจ้าหน้าที่ ผู้ ผู้มีความรู้และเกี่ยวข้องโดยตรงได้อธิบายให้พวกเราได้เข้าใจ เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมรับกับภัยคุกคาม